สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆมารู้จักผลไม้แปลกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้หลายคนมีอยู่สองผลไม้อยู่สองชนิดน่าจะพอจะรู้จักนะครับ อันนี้ที่คุ้นกันก่อน อันนี้ก็คือเอบิล เอบิลอยู่ที่เห็นนี่เป็นเอบิลสายพันธุ์ที่สวนของผมเองนะครับ อันนี้จะเป็นอินดาอ่าอินดา เจ บี ส่วนอันนี้เป็นอินดาศูนย์สองนะครับ มีอยู่สามผล อ่าโอเค นี่เป็นเป็นผลไม้ที่มาตั้งประดับนะครับ จริงๆวันนี้จะมารีวิวตัวนี้คือพระเอกหลักนะครับ อ่ากลิ้งอ่าโอเค อันนี้ครับ อืม หลายคนรู้จักไหมครับ ว่าอันนี้คือผลไม้อะไร นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆ น่าจะคุ้นๆกันมาบ้างนะครับ เพราะว่าหลายคนน่าจะมีการรีวิวแล้ว อืม ชื่อของเขานะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการที่สามัญทั่วไปก็ใช้ชื่อว่า มามี่ซาโปเต้ อ่า ครับผมเขา แล้วก็ในเมืองไทยก็จะเรียกว่าเป็นละมุดเม็กซิโกนะครับ ละมุดยักษ์เม็กซิโก เนี่ยครับ ผลที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ครับ เป็นผลที่ import มาจากอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งการรีวิวของผมครั้งนี้ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพราะว่าผลนี้ค่อนข้างราคาสูงมากเลย จากที่เคยรีวิวมา อืม เดิมทีอ่าผลที่ได้มาจะได้มาสามผลนะครับ แต่ว่ามันเจ๊งไปสองผล เหลืออยู่ผลดีเดียว ถือว่าเป็นการโชคดีมากสำหรับผมนะครับ ผลนี้ที่เห็นอยู่เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันก่อนนะครับ ว่าน้ำหนักของผลอยู่เท่าไหร่ จริงๆอ่ะน้ำหนักของเขาอ่ะจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่าตอนที่ผม request อ่าเพื่อนๆที่อินโดนีเซียไปบอกว่าขอผลที่ไม่ใหญ่ดีกว่า เพื่อมันจะง่ายต่อการเดินทาง อ่า อันนี้มามาดูน้ำหนักกันนะครับ นี่เส้นสุด zero แล้วนะครับ นี่ครับ เห็นใช่ไหมครับ โอเคหนึ่งพูดตรงๆ ตีตัวเลขรวมๆก็คือผลนี้หนึ่งกิโลนะครับ เขาจะมีความหนักคือจับปุ๊บก็จะมีความน้ำหนักจะรู้เลย แล้วมาดูเอบิลนะครับ เทียบกับเอบิล เอบิลเนี่ยไซส์ประมาณนี้เรามาดูเอบิลนี่ผลนี้หนึ่งน้ำหนักเท่าไหร่ อืม เอบิลอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ไซส์นี้ โอเค นั้นเดี๋ยวผมขอ ยก พระรองออกก่อนนะครับ แล้วก็จะมาดูพระเอกหลักของเรา ว่าจะเป็นยังไง ขอเอาเอบิลออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาลงลึก ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ในการชิมเหมือนเหมือนกับพี่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราเรามาชมกันไปพร้อมๆกัน ว่ามันจะเป็นเช่นไร ดูจากลักษณะแล้วก็ เขามีความแข็งแรงนะครับ จับดูแล้ว ตอนแรกๆผมก็คิดว่าผิวเขาจะเหมือนกับละมุดแถวบ้านเราทั่วไปละมุดพวกกระสวยมาเลอะไรแบบนั้นนะครับ พอพอมาจับดูแล้วเขาจะมีผิวค่อนข้างจะกระด้าง ผิวของเขาก็เนี่ยครับตากล้องใกล้ๆหน่อยครับ ผิวของเขาก็จะเหมือนเปลือกไม้เลยครับ เนี่ยครับที่เห็นอยู่ ขูดขูดก็ก็เนี่ยครับถ้าขูดกับเล็บนี่ใช้เล็บเล็บเล็บดำเลยนะครับ เนี่ยขูดมันจะออกมาประมาณนี้ เวลาการเก็บเกี่ยวของเขาอ่ะจะเห็นว่าจะแก่หรือไม่แก่ ก็จะใช้เล็บอะครับ ขูดลงไปนิดนึงจะมีค่อนข้างจะมีสีแดงขึ้นมา ซึ่งตอนตอนนี้เขาเขาขูดอะน่าจะเห็นแดงชัดแต่อันนี้คือมันมันผ่านมาหลายวันแล้ว อ่า แล้วแจ้งก่อนนะครับ ผลนี้จาก เก็บจากต้นอ่ะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดเจ็ด น่าจะน่าจะเจ็ดอะครับ เพราะว่าตอนจำได้ที่คุยกับเพื่อนอะวันที่สองเขาเก็บแล้วก็ส่งมาให้ แต่วันนี้เป็นวันที่แปดแล้วนะครับ วันที่แปดก็ ก็อยู่ที่ประมาณหกเจ็ดวันแล้วครับ อันนี้ก็ก็ถือว่า อืม มีความนิ่มพร้อมทานแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าผลด้านในมันจะเป็นลักษณะไงนี่ลุ้นมากเลยครับ แล้วผมขอดมกลิ่นก่อนนะ กลิ่นก็จะเหมือนเปลือกไม้ มีกลิ่นเปลือก ไม่ไม่มีไม่มีกลิ่นหอมแบบละมุนคลุ้งออกมานะครับ ถ้าดมใกล้ชิดก็จะเป็น กลิ่นเหมือนเปลือกไม้เลยครับ อืม แต่มีความ ถ้าแบบลึกๆนิดนึงก็จะโอเคเออมีความหอมนิดนึง แต่โดยโดยโดยภาพรวมจะกลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนเปลือกไม้แห้งทั่วไป หนักครับ แล้วเนี่ยครับดูขั้ว ที่ตัดมานะครับ แล้วผลไม้ชนิดนี้ที่ผมหาข้อมูลก็เขาเป็นผลไม้เขตร้อน แถวอเมริกาใต้แถวนั้นนะครับ ซึ่งประเทศไทยไม่ต้องพูดถึงตอนนี้หลายเจ้าและหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยค่อนข้างจะปลูกได้ผลผลิตดีแล้วนะครับ ซึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากการเมล็ดจากการเพาะเมล็ด อืม แล้วก็ถามว่าตัวนี้มีฤดูกาลยังไง เท่าที่เท่าที่ศึกษาและทราบมาก็เขาจะไม่มีฤดูกาลนะครับเขาจะเป็นตลอดทั้งปี แต่การเก็บเกี่ยวของเขาอ่ะ หลังจากที่ติดดอกออกผลอ่ะ อายุของเขาก็หลายเดือนอยู่เกือบปีอะครับ ถึงจะ ถึงจะถึงจะเก็บผลผลิตได้ อืม เดี๋ยวมาผ่ากันเลยดีกว่านะครับ ว่าด้านในจะเป็นยังไง อืม เนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเขามีส่งของนะครับ ไม่ต้องตัดนะครับ เก็บปลายทางไหม โอเค ตั้งไว้เลย ครับ เดี๋ยวทางกันจริงๆนะครับ ไม่ต้องตัดแล้วโอเค เดี๋ยวมาผ่ากันเลยด้านใน เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วนะครับ น้ำหนักต้นต้นนี้ประมาณหนึ่งกิโลแต่ว่าเท่าที่ทราบมาก็อยู่ที่ประมาณโลกว่าโดยปกติของเขาอะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามันจะ มีน้ำให้เราวัดค่าความหวานคันกันหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจวิธีการทานของผมจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเปรียบเทียบกับคนอื่นไหมเดี๋ยวผมมาผ่ากันเลยตากล้องขอใกล้ๆหน่อยนะครับ อืมเดี๋ยวให้ขูดขูดดูเปลือกก่อนอ่าเนี่ยครับ เห็นไหม เขาจะมีเปลือกเหมือนเปลือกไม้เลยครับ เนี่ยขูดออกไปเลย เห็นเนาะ เออเปลือก สร้างสร้าง สร้างขยะบนโต๊ะอีกแล้ว อืม โอเค เดี๋ยวผมจะผ่าเลยนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พร้อมนะตากล้องนะ เปลือกเขาค่อนข้างจะแข็ง มีความแข็ง แข็ง แข็ง แข็งนะครับ ใช้คำว่าแข็งเลย อืม ขอใช้ ขอใช้ ขึ้น อ่า รองนิดนึงนะ อืม กรีดลงไปเลย นี่เจอเมล็ดละ เมื่อกี้ ผ่าครึ่งเลยนะครับ อืม แบรนด์โลโก้นี้ แปะไว้ที่ตรงนี้ก่อน อืม ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นครับ มีน้ำละ น้ำนี่น่าจะเกิดจาก เพราะว่ามาตั้งแต่อินโดเนี่ยพี่ อ่ะ มาดูกัน ว้าว
รากงอก
อืม กลิ่นเขา ไม่คุ้นว่าเป็นกลิ่นผลไม้ อ่า ตากล้องให้ตากล้องดมก่อน
บวช
อ๋อ บวช อ่า โอเค ไม่เป็นไร อืม นี่ครับ แล้วเมล็ดก็ ก็จะมีการ ก็จะมีรากที่งอกออกมาแล้ว อืม กิน กินยังไงนะ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมขอนึกดูก่อน เหมือนที่บอกคือมันเรียลไทม์จริงๆ ที่เห็นอยู่มัน มันน่าจะมีการช้ำแล้วแหละครับ ที่น้ำมันได้ออกมา ความหวานเดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะ จะถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เพราะอย่างที่พี่เห็นนะครับ นี่ครับ แต่สีก็สวยนะ มันไม่มีกลิ่นแบบ กลิ่นแบบ อโรมาประมาณนั้น นึกไม่ออกเหมือนกันครับ แต่กลิ่นมันจะอ่อนมากเลย ต้อง ต้อง ต้องดมแบบ อืม นี่เมล็ดของเขา ดูเมล็ดเทียบกับมีด ก็ใหญ่โตในระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวมา มาชั่งน้ำ น้ำหนักของเมล็ดก่อน ว่ากี่กรัมได้ อืม ครึ่งขีดนะครับ เมล็ดหนึ่ง โอเค มาชิมกัน ตื่นเต้นมากเลย เพราะเมืองไทยเขาจะขายอยู่กิโลละ พันสอง ไม่รวมส่ง อืม อันนี้เป็นของอินโด แต่ถ้าใครมีความสามารถซื้อที่ไทยดีกว่า เพราะว่ามันไม่เดินทางไกล อืม นะครับ เนื้อมัน อืม อ๋อ เห็นไหม เห็นนะ ตากล้อง อืม เปลือกมันก็ จะปอกประมาณนี้ แต่เปลือกเขาเหมือน เหมือนเปลือกไม้เลย เปลือกค่อนข้างจะแข็งมาก อืม โอเค ขอ ไปต่อไม่ได้แล้ว ก็ต้องใช้มีดแล้ว อืม แล้วก็มาขวาน อืม อืม นะครับ เนื้อของเขาเดี๋ยวผมขอชิมนะ แดงมากเลยครับสำหรับพันธุ์นี้ ก็หวาน หวานมาก ถ้าถามว่าคล้ายกับละมุดบ้านเราไหม รสชาติมันก็แอบแอบคล้ายนะ แต่มันจะหวานเจี๊ยบเลยครับ อืม หวาน เดี๋ยวผม อืม เนื้อมันจะเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้ๆใช้ใช้บีบดูนะ ผมจะบีบเนื้อดู อ่า ความ ความยุ่ยของมัน อืม เนื้อก็เชิงเชิงจะบอกว่าคล้ายๆมะละกอก็ก็อาจจะใช่คล้ายๆนั้นได้ แต่มะละกอเนื้อก็จะเล็กกว่า โอเค เดี๋ยวมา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 บีบดูน้ำดูนะครับ ว่าว่าความหวานเขาเขาประมาณบีบความหวานมันประมาณสักเท่าไหร่ได้ อืม น้ำที่ลงไป อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่เรื่องความหวาน แต่ว่าเพราะแต่ว่าหวานหวาน ว่าว่าความหวานปกติเขาจะเป็นยังไง เพราะผลค่อนข้างจะงอมไหมเรียกอย่างนี้งอมนะ โอ้ หวานเจี๊ยบมากเลย เดี๋ยวมาให้พี่ๆได้ดู อืม เห็นค่าความหวานไหมครับ อืม ไปยี่สิบห้าขึ้นไปแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเลยครับ คือไม่เคยวัดค่าความหวานของผลไม้ชนิดไหนชนิดไหน ที่ขึ้นสูงขนาดนี้เลยครับ อืม เนี่ยครับ นี่สีก็ อืม เดี๋ยวผมขอชิมอีกรอบนึงนะ อ่ะ ตากล้องจับหน่อย วันนี้ตากล้องอดนะครับ อืม ถามว่าอร่อยไหม อร่อยครับ หวานเข้มเลย อืม เนื้อมันจะแข็งไม่แน่ใจเหมือนกัน มันน่าจะเพราะว่ามันโดนมันช้ำแน่เลย อืม แต่ต่างประเทศเขาปลูกเชิงพาณิชย์แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว ใครจะปลูกเชิงพาณิชย์ก็ปลูกได้เลย นี่ครับ หวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเจี๊ยบเลย นี่ครับ มันจะช้ำแล้วนะ อืม น่าเสียดาย ว่าเป็นผลไม้รสชาติค่อนข้างหวานมากเลย หวาน หวานสูงสูงเลยครับ ถามว่าอร่อยไหม อร่อย อร่อยครับ ที่ ที่ไม่พูดมากตอนนี้กำลังนึกอยู่ว่ามันจะรีวิวยังไงต่อ เพราะว่ามันก็ครั้งแรกเหมือนกัน สมองกำลังคิดอยู่ ว่าจะเล่ายังไง อืม หวาน หวานมากๆเลย เนี่ยครับ อืม เปลือกเขาเขาเขาจะค่อนข้างจะแข็งเลยครับ นี่ อืม ต้องใช้แรงตรงนั้น แต่จริงๆ บางคนก็จะอาจจะใช้ช้อนตักแบบอะโวคาโดนะ ดูลักษณะ layer level เล layer ของเนื้อของเขาครับเนี่ยครับ อืม เดี๋ยวมาวัดความหวานอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาวัดความหวานอีกรอบหนึ่ง อืม ประมาณผมจะเหนียวแล้วตอนนี้มือ อืม เนี่ยครับ มันจะเปื่อยๆ จะบอกว่าเปื่อยๆไหม <laughs> มัน เออ โอเค ขออนุญาตเช็ดกับผ้านะ เดี๋ยวมาวัดอีกทีหนึ่ง ขอเพื่อความการันตีความ ความมั่นใจ อืม ไม่ทิ้งนะครับ ขอกินก่อน เพราะแพง อืม อันนี้โดดขึ้นไปอีก โอเค ขอตากล้องมาดูอีกรอบนะครับ อืม โดดไปเท่าไหร่ โดดไปเนี่ยครับ เห็นไหม ยี่สิบแปด อืม <laughs> โอ้โห เกือบ เกือบล้น ล้นสเกลของเครื่องวัดนี้เลยครับ หวาน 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 หวานมากเลย เหมาะกับคนชอบผลไม้รสหวาน แล้วก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมีความเชื่อน่าเชื่อถือในการปลูกของของตัวเองนะครับ เพราะต้นไม้ส่วนใหญ่ทุกชนิดเกือบ เกือบจะทุกชนิดแหละ ต้องมา มาชิมกันถึงจะปลูก แล้วก็ ก็ ก็ยังไงต่อ อืม ก็ฝากอุดหนุนด้วยแล้วกัน พูดง่ายๆขายของต่อ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทกันก็มาได้นะครับ สำหรับผลไม้ที่ผมรีวิว แล้วเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวมาต่อ ไหนๆก็ไหนๆละ ในนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็ อืม ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยววันผมจะมารีวิวเอวิลต่อนะครับ ยังไงก็บ๊ายบาย